สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ เทียบชน2สูตรนะครับก็เป็นสูตรที่ผมทำสถิติเอาไว้นะครับมันเหลือแค่2สูตรนี้เท่านั้นนะครับที่ยังเดินอยู่ ก็จะมาลงให้เพื่อดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้ง2สูตรนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรก็มีมากมายหลายสูตรนะครับท่านผู้ชมเข้ามารับชมชอบแนวทางสูตรไหนเลือกเอานะครับหรือจะไปรอดูในชุดสรุปที่ผม จะลงไว้ก็ได้นะครับชุดสรุปงวดนี้นะผมจะลงให้เร็วนะครับคนที่เข้ามาติดตามใหม่หรือคนที่ติดตามเก่านะครับงวดนี้ ชุดสรุปสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ บอกได้เลยว่าน่าจะประมาณ 99% แล้วนะครับผมน่าจะสรุปแน่นะวัน2วันนี้แหละครับจะสรุปแล้วนะครับ เผื่อหลายท่านอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางซื้อสลากนะครับไปสรุปใกล้ๆสลากออกอาจจะหาซื้อไม่ทันนะครับ เพราะงวดนี้สลากมันออกวันที่31นะครับผม31กรกฎาคมนะครับเอามาดูแนวทาง ทั้ง2สูตรกันเลยนะครับมาดูวิธีการคำนวณกันก่อนนะครับ สูตรที่1นะครับหลักร้อยบนบวกหลัก10ล่างนะครับบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง บวก10ท้ายครั้งที่1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับ บวก8คงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวมาในหลักหน่วยล่างนะครับ สูตรที่2ใช้หลักหมื่นบวกหลัก10บน2ครั้งบวก10ล่างบวกหน่วยล่างนะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง บวกหน่วยท้ายครั้งที่1นะครับบวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ บวก1คงที่ได้ตัวเดียวมาดูสถิติย้อนหลังที่ ผมทำไว้นะครับย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก99นะครับเท่ากันกับสูตรหลัก10นะครับ งวดแรกนะทั้ง2สูตรนะครับทั้งสูตรที่1สูตรที่2ก็ได้ตัวเดียวกันนะครับมันคงจะเป็นเลขอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเลขอื่นก็คือสูตรมันไม่เข้านะครับ ได้เลข9ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับออกเบิ้ล99งวดถัดมานะครับทั้ง2สูตรก็จะได้เลขเดียวกันนะครับคือได้เลข1กับได้เลข1นะครับออก71 1ก็มาที่หลักหน่วยล่าง ถูกเป็นงวดที่2นะครับ สูตรทุกสูตรย้อนหลังไปก็เข้าดีหมดนะครับ แต่พอเราจะตามบางครั้งมันไม่ออกก็มีนะครับงวดถัดมานะ สูตรคำนวณได้เลข5เหมือนกันทั้ง2สูตรผลรางวัลออก65นะครับ5ก็เข้าที่ หลักหน่วยล่างถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลข9เหมือนกันทั้ง2สูตร9 9นะครับ ผลรางวัลออกเบิ้ล99ก็9อยู่ที่หน่วยล่างนะครับ ถูกต้อง งวดถัดมาสูตรคำนวณได้ เลข0อ้าวทำไมได้เลข0เดี๋ยวนะดูก่อน 99 ตรงนี้ต้องเป็นเลข9นะครับผม ผมเขียนผิดนะครับจดผิด ตรงนี้เลข9ขออนุญาตลบนะครับ9ตรงนี้ก็จะเป็นเลข0นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตลบนะครับ รีบนะครับรีบไปหน่อย จดผิดนะครับ ตรงนี้ก็ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับบางครั้ง ทำงานคนเดียวบางครั้งก็รีบร้อนไปหน่อยตาลายจดผิดนะครับผมนี่สูตรหลักหน่วยล่างก็ไปเขียนหลักสิบ ไม่ใช่ผิดแค่งวดเดียวนะครับผิดยาวเลยตั้งแต่นี้มานะครับผิดยาวเลยจดผิด ความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับตรงนี้เป็นเลข9นะครับ เป็นเลข9เป็นเลข9นะครับตรงนี้เป็นเลข0 0 0นะครับตรงนี้เป็นเลข6ตรงนี้เป็นเลข2แก้ไข นะครับแก้ไข มาตั้งแต่ต้นนี้หลักหน่วยหมดเลยนะครับ5 5 9พอมาตรงนี้มาเป็นหลัก10หมดนะครับ สูตรนะมันถูกนะแต่ว่า ผมเขียนนะถูกแต่มาผมมาเขียนตรงนี้นะผิดนะครับตาลายไม่รู้ไปจดผิดได้ไงเอามาดูครับ ตรงนี้ก็ได้เลข9เหมือนกันทั้ง2สูตรนะครับ นี่ก็มาหลักหน่วยล่างนะครับถูกต้อง พอเขียนอย่างนี้แล้วมันจะเลอะแล้วคราวนี้ ผมขอเอาอันนี้ย้ำแล้วกัน งวดถัดมาได้เลข0นะครับได้เลข0ได้เลข0นะครับก็ออก30นะครับก็ถูกต้องนะครับ งวดถัดมาได้เลข6นะครับได้เลข6ก็ออก16นะครับก็เข้าที่หน่วยล่างนะครับ ไปตามสภาพแล้วกันนะครับผม สบายมากไม่ได้เดี๋ยวเลอะนะครับเพราะสีมันยังไม่แห้งนะครับแล้วก็งวดล่าสุดคำนวณได้เลข2เหมือนกันทั้ง2สูตร ก็ออกหลักหน่วยล่างนะครับ62ก็ถูกอีกนะครับ ตามนี้แล้วกัน จะไปแก้ไขเขียนใหม่ก็ใช้เวลานานก็เอาตามนี้นะครับสถิติย้อนหลังทำให้ดู1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 งวดนะครับ เท่ากันกับสูตรหลัก10ล่างตัวเดียวเลยนะเข้าตั้งแต่99เหมือนกันนะครับนี่ หลัก10เหลือแค่สูตรเดียวได้เลข4ส่วนหลักหน่วยล่างสูตรที่ผมทำไว้มันเหลืออยู่2สูตรนะครับเดี๋ยวมาดูงวดใหม่นะครับว่า ทั้ง2สูตรคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดู สูตรที่1ก่อนนะครับสูตรที่1ใช้หลักร้อยบนเลข5มาบวกหลัก10ล่างเลข6บวกหน่วยล่างเลข2บวกร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง8 8 16บวก10ท้ายครั้งที่1เลข8บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้ง3 6 18บวกเลข8คงที่นะครับ5บวก6ได้11 11บวก2ได้13นะครับ13บวก6 19 19บวก6 25 25เป็น35 35มาบวกอีก8 43 43มาบวก8นะครับ43เป็น51 51 61 61 69นะครับ ได้เลข9สูตรที่1นะครับได้เลข9ตัวเดียวนะครับ ได้เลข9จะมาไหมเลข9นะครับ มาดูสูตรที่2นะครับสูตรที่2ใช้หลักหมื่นเลข6มาบวกหลัก10บน2ครั้ง3บวก3ได้6บวกหลัก10ล่างเลข6บวกหลักหน่วยล่างเลข2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง3 7 21บวกหน่วยท้ายครั้งที่1เลข0บวก10ท้ายครั้งที่2 2ครั้ง6 6 12บวก1คงที่นะครับ6บวกกัน3ครั้งก็ได้18นะครับ18 19 20 20บวก21ก็เป็น41 41 41ก็เป็นบวกอีก12เป็น53 53 54นะครับ54ได้เลข4ตัวเดียวนะครับได้เลข4ตัวเดียว ในสูตรที่2 ดังนั้นหลักหน่วยล่างตัวเดียวสูตรใหม่ที่ผมทำสถิติเอาไว้นะครับ คำนวณได้เลข9กับเลข4ก็ไม่รู้จะตรงใจท่านผู้ชมหรือไม่นะครับหรือจะตรงกับรางวัลที่ออกในงวดที่จะถึงนี้หรือเปล่าตรงนี้ก็ไม่มีใครตอบได้นะครับผม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งทั้ง2สูตรผมบอกให้เลยในงวดที่ผ่านมานี่ผมเก็บสถิติไว้ทั้งหมด20สูตรนะผมมันเข้าแค่2สูตรนี้เท่านั้นนะครับซึ่งเลข9เลข5ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย มันเยอะมากนะมันเด่นมากแต่มันไม่มานะผมบอกได้เลยนี่หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างตัวเดียวนะครับในงวดที่ผ่านมาเฉพาะหน้านี้เนี่ยผมทำสถิติไว้ทั้งหมด11สูตรนะครับ ดูนะครับผมมีแต่5มีแต่9นะครับในงวดที่ผ่านมานี่ต้องบอกเลยว่าเลข9มันเด่นมากนะครับ แต่นะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะมานะครับ มันเด่นเยอะนะมันจะออก62ดูสิครับ เลข9นี้มีเกือบ10สูตรนะครับไม่มีแม้แต่สูตรเดียวนะครับนี่6กับ2ไม่มีเลยผิดหมดนะครับ ดูสิดูนะครับผมอุตส่าห์เลือกมาว่ามันเยอะที่สุดนะเลข9เลข5คือมันเด่นมากในงวดที่ผ่านมา ผลปรากฏก็คือไม่มานะครับอันนี้ก็บอกไปตามความเป็นจริงนะผมนี่ผมก็แม่งวดที่ผ่านมาเลข9มันเด่นมาก สุดท้ายไม่มานะครับไม่ได้มีแค่11สูตรนะครับหลักหน่วยล่างตัวเดียวที่ผมทำสถิติไว้นี่มีประมาณ20สูตรนะครับอันนี้หน้าหนึ่งนะยังมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ หน้านี้นะครับ มีหน่วยล่างตัวเดียวมีอีกประมาณ9สูตรใช่ไหมครับผมจดไว้ ดังนั้น11บวก9ก็จะเป็นทั้งหมด20สูตรนะครับ20สูตร นะครับผิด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 ถูกแค่สูตรนี้ที่เป็นเลข9ที่ลงเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ผิด ผิดผิดแล้วก็สูตรที่เป็นเลข2หลักหน่วยล่างที่เป็นเลข2มีอยู่2สูตรจากทั้งหมด20สูตรนะครับ ก็เหลือ9กับ4งวดนี้สูตรใหม่ นี่ก็ข้อมูลเก่าที่เอามาลงให้ดูนะครับ ดังนั้นก็เลยเอามาลงไว้ให้ท่านผู้ชมเอาไว้ดูเป็นแนวทางว่าเอ๊ะ9กับ4ก็ลองมาพิจารณาร่วมกันนี่ว่ามัน จะมาไหมนะเผื่ออาจจะตรงใจ นะเผื่ออาจจะตรงใจนี่9กับ4ก็เลยเห็นเป็นคลิปนี้ออกมานะครับผมนี่ไม่ได้ว่าอยู่ดีๆแล้วหยิบสูตรมาเลยมั่วๆไม่ได้นะครับ เพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวเลขไหนมันจะมานะครับผมก็ อาศัยสูตรที่ผมมีนี่แหละเอามาดูนะเอามาเทียบดูเห็นไหมครับ จากทั้งหมด20กว่าสูตรนี่มันไม่เข้าเลยนะครับ จดไว้มีแต่9ทั้งนั้นนะครับ สูตรที่ผมเห็นเลข9เนี่ยมันชนเยอะที่สุดแหละแต่มันไม่มานะครับ งวดนี้มันเหลืออยู่แค่2สูตรนี้เท่านั้น ก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะตาม2ตัวนี้ แต่ถ้าไม่ชอบเลข9กับเลข4นะครับผมก็ต้องรอดูสูตรใหม่ที่จะลงให้อีกทีนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลสูตรเก่าที่ผมทำไว้นะครับ ทุกข้อมูลนะผมก็แบ่งปันตามความเป็นจริงนะครับ ไม่ได้หวงไว้ดูคนเดียวนะครับสูตรไหนที่จะทำให้ท่านผู้ชมถูกได้นี่ผมก็ยินดีนะครับ ใครจะนำไปเป็นแนวทางยังไงก็เลือกเอานะครับเพราะแต่ละคนที่เข้ามาดูชอบตัวเลขไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เลข9มันก็ไปตรงสูตรวิ่งล่างนะครับผมมันไปตรงสูตรวิ่งล่างตัวเดียวที่ผมลงให้ไปนะมันก็วิ่งล่างก็เหลือแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะครับนี่ วิ่งล่างตัวเดียวที่ลงให้ไปนะครับมันก็ได้เลข9ในสูตรนี้มันก็ติดอยู่ใน หลักหน่วยอยู่เหมือนกันนะไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับ หลัก10ก็ลงไปแล้วก็ได้เลข4นี่ หลัก10ก็เหลือตัวเดียวนะ10ล่างตัวเดียวนี่ก็เหลือตัวเดียวเหลือเลข4แต่หลักหน่วยเหลือ2นะครับ ลองไปพิจารณาดูก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที ส่วนสูตรอื่นนะครับที่เป็นสูตรใหม่เดี๋ยวผมค่อยทยอยลงให้แล้วกันนะครับ สูตรใหม่นี้ผมก็ทำสถิติไว้อยู่หลายสูตรเหมือนกันนะครับ บางครั้งก็ทำอยู่คนเดียวมันก็อาจจะไม่ทันนะครับ ตรงนี้แก้ไขไป อาจจะเลอะนิดนึงก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะไปตัวเดียว บนล่างนะครับเดี๋ยวค่อยไปสูตรวิ่งล่างง่ายๆอีกนะครับยังมีแนวทางอีกหลายสูตรนะครับที่ผมเตรียมไว้นะครับวันนี้ก็น่าจะลงได้หลายสูตรอยู่นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ